ออกมาแล้ว
เอาละครับ เอาละไว้ออกมาแล้วครับพี่น้องชาวเรือเอาละครับต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างเปิดดูที่ว่าจะเป็นอะไรใครจะเข้า ICU ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เรียกว่าต่างคนต่างเปิดมาหัวเรือเสมอกันแล้วครับพี่น้องเอ้ยดูที่ว่าเสื้อแดงจะเป็นยังไงเสื้อแดงจะเป็นยังไงในเมื่อเปิดเดินพายพีคิดมางี้แต่ว่าทางด้านเอาไว้ราชภัฏสกลนครไม่ยอมใส่เสื้อสีเขียวตีคู่กับสีฟ้าเอาไว้สีลำนี้ดูไม่ออกต่างคนต่างเรียกว่าหัวเรือเสมอเสมอจันโจ
เสมอจริงๆซะด้วยเพราะดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกเลยว่าเรือจะแดงกันแน่หมอที่จะเข้าไปสู่ไม่ปลอดภัยสองลูกสองลำเท่านั้นหัวเรือเสมอกันเสมอเกิน1 2 3 4เรียงหน้ากระดานกันมาเลยทีเดียวจ้าพี่น้อง
เอาละเว้ยสทรมาแล้วตีคู่แล้วสทรแต่ว่าทางด้านเอาละครับมสวจะแซงมสวจะมสว
จะแซง จะแซง
มสว
จะแซง
มสว
จะแซง
มสวโอ้
จะแซง
ยระหว่างทางด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีกับราชภัฏสกล
ระวังเรือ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 
โอ้ยเบรกเบรกเรือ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 ครับเบรกเรือ
เบรกด้วยครับเบรกเบรก